กลางวันง่วงนอนตลอดเวลาเกิดจากอะไรนะครับสาเหตุที่หนึ่งที่เจอบ่อยมากคือนอนไม่เพียงพอข้อที่สองนะครับก็คือเราไม่ได้ออกกำลังกายตอนเช้านะพอเราตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บร่างกายเรายังบูสต์ไม่เต็มที่แล้วเราก็ไปทำงานแบบนั้นนะในแบบที่ร่างกายเรายัง performance ไม่เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเลยรู้สึกอ่อนเพลียบ้างระหว่างวันข้อที่สามนะครับคือบางคนเนี่ยมีการอ่อนเพลียเนื่องจากกินอาหารมากเกินไปแต่ละคนมีการตอบสนองหรือความไวต่อข้าวแป้งน้ำตาลแตกต่างกันนะครับข้อที่สี่นะครับคือโรคประจำตัวบางอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้นอย่างเช่นบางคนเริ่มอ่อนเพลียเนื่องจากเป็นฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำบางคนเข้าสู่วัยทองอายุเกิน สี่สิบสอง ขึ้นไปก็อาจจะเริ่มมีการอ่อนเพลียได้บ้างแต่ข้อที่สี่เนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาคุณหมอในการหาสาเหตุนะครับอย่างน้อยที่สุดอะไปร้านเทคนิคการแพทย์ก็ได้ไปเจาะเลือดดูแต่ถ้าใครเชื่อว่าความรู้เหล่านี้มีประโยชน์สามารถแชร์ให้คนไทยทั่วโลกได้เรียนรู้พร้อมกันได้ครับรักทุกคนแล้วเจอ